จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Kick off ฉีดวัคซีน Pfizer ให้กับนักเรียนนักศึกษาอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเป็นวันแรก เพื่อเตรียมการเปิดภาคเรียนแบบ onsite อย่างปลอดภัยค่ะ
ท่านผู้ว่าวีระชัยนาคมาศ
นายวีรชัยนาคมาศนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย นายอำเภอพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และนักเรียน ในการ Kick off ฉีดวัคซีน Pfizer ให้นักเรียนนักศึกษาอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เพื่อเตรียมการเปิดภาคเรียนแบบ onsite โดยฉีดให้กับนักเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา และนักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยนะคะจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่สองของสถานศึกษาในพื้นที่ โดยมีแนวทางการบริการการฉีดวัคซีน Pfizer สำหรับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งสิ้น หกหมื่นหกร้อยเจ็ด คน และจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาดังกล่าว มีความประสงค์รับวัคซีน Pfizer นะคะจำนวน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน โดยจะจัดฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อย่างไรก็ตามค่ะยังคงปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในเด็ก หนึ่งจุดสาม แสนคน พบผลข้างเคียงอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สี่ คน ส่วนใหญ่หายเองได้ โดยในนักเรียนหญิงนะคะ แนะนำให้ฉีด สอง เข็มค่ะ ส่วนนักเรียนชายนะคะ ให้ฉีดก่อน หนึ่ง เข็ม และเมื่อครบ สอง สัปดาห์นะคะ จะประจะประเมินข้อมูลอีกครั้งค่ะ ว่าเข็มที่สองจะฉีดต่อได้หรือไม่อย่างไรค่ะ